ปุ่มอันตรายที่หลายคนยังไม่รู้ นี่คือปุ่มหมุนวนอากาศภายในรถค่ะ คือปรับอากาศหมุนวนภายในรถ หรือรับอากาศภายนอกเข้ามาในห้องโดยสาร หากขับรถในเมืองในระยะทางใกล้ๆนะคะ เจ้าตัวนี้จะไม่ส่งผลอะไรค่ะ แต่ถ้าต้องขับรถระยะไกลนะคะ เดินทางไกลๆ แล้วเปิดโหมดอากาศหมุนวนในรถนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียได้ค่ะ เพราะในรถของเรานะคะ มีทั้งคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนมอนอกไซด์ และถ้าหากรถนะคะที่มีขอบยางชำรุดค่ะ อาจเกิดกลิ่นควันเข้ามาในตัวรถด้วย ซึ่งไม่ต่างจากการรมควันในรถเลยค่ะ วิธีการแก้ไขนะคะ คือทุกๆ 1 ชั่วโมงค่ะ ให้เปิดกระจกรับอากาศภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารค่ะ ในกรณีที่ใช้ความเร็วไม่สูง ในกรณีที่ใช้ความเร็วสูงนะคะ ให้กดปุ่มเอาอากาศจากภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารค่ะ เพื่อให้อากาศภายในห้องโดยสารหรือออกซิเจน สามารถหมุนเวียนได้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยเดินทางไกล พักทั้งคนทั้งรถนะคะ เพราะฮีโน่มิตซุยพร้อมลุยไปกับคุณค่ะ